น้องคะผู้ใดอายุ หกสิบ ปีค่ะหยุดฟังก่อนเด้อค่ะมื้อนี้มาส่งข่าวแจ้งข่าวถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ แต่ต้องเป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเด้อค่ะ รัฐบาลได้มีโบนัสให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็คือจ่ายแค่เดือนกันยายนนี้เท่านั้นเด้อค่ะ รอบเดียวเท่านั้น คือจะได้รับ หนึ่งร้อย บาทถึง แปดร้อย บาท แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่พี่น้องอายุเท่าใดถ้าพ่อแม่พี่น้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ คือเกิดก่อนปี ศูนย์แปด เนาะค่ะเนาะก็จะรับโอน แปดร้อย บาทเด้อค่ะ แต่ว่าผู้ใดเพิ่งอายุ หกสิบ ปีใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ ประเดิมไปเลยนะคะให้จ่ายตามเดือนเกิด เกิดเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปี ศูนย์แปด เนาะค่ะเนาะก็สิได้รับโอน เจ็ดร้อย บาท เกิดเดือนมีนาคมก็ได้รับโอน หกร้อย บาทค่ะ เกิดเดือนเมษายนก็จะได้รับ ห้าร้อย บาทค่ะ เกิดเดือนพฤษภาคมก็จะได้รับ สี่ร้อย บาทค่ะ มิถุนาสามร้อย กรกฎาคมสองร้อย สิงหาก็ยังได้อยู่ค่ะ เกิดเดือนสิงหาคมก็จะได้รับ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เด้อได้หน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้แจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบ แล้วที่นี่พ่อว่าสิได้ค่ะสิได้มื้อใดเพิ่นก็ถามสิได้วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนี้เด้อค่ะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือพ่อแม่พี่น้องจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ถ้าบ่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็จะบ่ได้โอนให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์แบบด่วนแบบรวดเร็วว่าเอาไว้ ถ้าบ่ได้โอนในรอบนี้ก็จะได้โอนในรอบหน้าเด้อค่ะ มีรอบเก็บตกให้อยู่ค่ะ โอเคนะคะ รับทราบ